พ้อกันอยู่ตลาดพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
บรรยากาศยามหนาวพา สองสาวมาย่างตลาด ฝากเบิ่งฝากชมไว้เด้อป้าลุง นี่ซะ คือสิอุ่น
อัน20 บาทสามอันครับ
เขียดก็มีแล้วเห็ด นางฟ้าก็มี
20 บาทเท่านั้นก็ไปทาน
โอ้ สิมาขายไข่หมูแดงรอบนี้
ตัวเอา
เออ
ท่านอะไร
เอาไว้ให้แน่ดอกหนึ่ง มัดหนึ่งกำหนึ่ง
มาจากไหนละลาไปได้มาเบี้ยมะเขือกันนะ ของน้อยเอาผักมือนั่นเบี้ยมะเขือกับอันนั้น
อันนั้นแล้วอันละ10 บาท
อันที่บาทบ่
สุดหลายหลาย ปะสั่งไว้เลย อะไรยังมาจ่าย
แม่ใต้ซื้อขึ้นมานะ
คนหลายเลยเนาะ
บ้านะไม่ใหญ่นะแม่ไปแล้วผมอยากต้อยมาคำแล้วเนี่ย
คือห้อมปิ้งไก่แท้เลย มาคนหน่อยๆอะ
เบิดเลยบ่ยังยังเด้ของร้อยเมนะยังนี่ อันยังก็ร้อย หมดแล้วได้เอ้ย
หมดแล้ว
หมดแล้วร้อยเป็ดไก่หมดแล้วเอ้ยลูกชิ้นลูกชิ้น
มันชนกัน
บาทจับลูกชิ้นว่าจัน
อุ้ยมาตัวใหญ่ๆนะเนย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนย เอายังเนยเอายัง โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยย่านดิ
มาคุ้มใหญ่ใช่ปะ
เห็นมาตัวใหญ่ๆนี่
เอาพัดเกย
พัดมากะโรนี่บ่
เอากรณีเอาจักกล้องลูก
กองหนึ่ง
เอาจักกล้อง เอาอีบ่ เดี๋ยวแม่เอาไม่ถูกมานะ ไม่ถูกมันจะขิงง่ายนะ ไอ้ร้อย
นะสะเนยเอายัง
ร้อยตัวไหน
นี่เอายำ
เอายำไหน ยังก็ สบายได้ไหน แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ จัดมาได้มันถึงไม่ได้จัด เอาลูกนะ 9 บาท ขอบใจ
ไป นั่งต่อโอ้ยหน่อยกินลำไยแต่เช้า
ถั่วเด้อ
ตัวค่ะอีของเจ้าน่ะนี่
ชั่วชื่อในมันมาในระบาดได้มาซื้อมานะ
อืม ในระบาด
สั่งในเพจในไลน์เห็นดิ ตามแล้วขอบ
กรอบ
เออกระป๋อ โอ้โหเป็น เนี่ยมันสั่นเออ ท้องละร้อยเลย ได้ระบาดมันเอาแนวมิแต่หนูกินบ่ได้แนวจักดิ
อืม
มันถูกในเฮือนบ่ในบ้านบ่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โทษเด้อ
ปากทางอยู่เด้อ
สาวปากทางเหรอ
มาทานนั่นกระนังนะโลดสบายใจ
โอ้ย
มาชื่อทางนี้ได้เงินน้อยเด้อมา
เช้ายืมในเงินมันเช้ามาหมดเนี่ย เช้า
ก็ได้
เอาเหรียญ10ให้เฮาก็ได้เฮาซื้อมาหยอดกระปุก
โอ้ยเบิด
โอ้เหรียญบาทบ่ไปได้
เช้ายืมในเงินชาวบ้านนั่น เช้ายืมในเงินชาวบ้านเนี่ยไปเปลี่ยนมาให้นี่ ไปเปลี่ยนมาหันหมดจ้ะ
ขอบใจ
มาเลย
ยังซื้อแล้ว แครอทบ่ได้เอามาบ่
ซึ่งบ่ใหญ่ก็ได้
อืม บ่ได้เอามาซ้ำ ซื้อเอาไข่ก่อน นี่แต่เขียดเนาะมันนี่โอ้ เขียดหลายดิ เขียดแล้วปลาเข็ง
ซื้อบ่ขายมื้อนี้
ซื้อ เอาแผงหนึง
เนาะ
ฝากกันจนจื้อหนา <laughs> เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
100
คนเนี้ยเขาขดหวาน
ข้าวโพดพอได้กินอยู่ข้าวโพด
หวานมาที่ซอยได้
ลูกชิ้นแดงก่อน เอ้ยเอาลูกชิ้น เท่าไหร่นี่
60 บาท
60 อันนี้ก็60บ่
แม่นแม่น60คือกันเด้อ
เอ้าบ่ได้ไปออกซอง
120ที่เขาได้ค่ะ 5 บาท
หิวใส่กัน หิวใส่กันเนยสิหิวก่อนแล้วซาถ่ายหิวไข่ก็ได้
ลูกใหญ่ลูกอะไร
เป็น180ลูกใหญ่ๆลูก5 บาทเด้อ5 บาท
มักแตงถุงเท่าไหร่
9 บาท
9 บาท ไปเอาเค้กไป
ได้เด้อ
อีหยังอันนั้นนะถุงอีหยังมะขามบ่
3 บาทจ้า น้ำอ้อยก็มีจ้า
เอาเค้กตัวใด เอาเค้กอันใด
มาลูกแม่ใช้ท้องไหน ใช้น้ำกันเบ้า
ได้แบบพลอยทองก็มีได้คันสิมักคันมักอันนั้น
เลือกลูกหลานมักก็ได้ก็เอา
มะขามอีหยังอันนั้นนะ มันก็เป็นตาแซ่บ
คนละทงเบ้า
เท่าไหร่
เออ
อืม
5 บาทเห็นบ่นี่นะ5 บาท แม่นหาเบิดจ้า
ราคาเดียวกันบ่
มาลูก
ได้ทิ้มเอาไว้ลูกถุงค่ะ
เออผูกประทันกิน
เอาไข่ก่อนเฮาน่ะซะ อ่ะหยิบเอาไป100ลูกดึงเอาไป100
3,000ที่5 บาท
กินอยู่กลางตลาดเลยพวกนี้ก็ได้ แซ่บบ่ตักกินเลยคันตักน่ะตักกินพร้อมกันเลยมันจั่งแซ่บ ตักไปทั้งนมปังมาเลยเค้กร้านสาวแสงเลย
คำบ้านน่ะหนึ่งอยู่ของผู้เจ้าน่ะหนึ่งอยู่เฮือนนั่น
อืม ไปลูก ไป
ผ่านเข้าไปอยากให้ไปตั้มแค่ โอ้ยอยากยากว่าตั้มก็เดียวแล้วก็ยาก ตั้ม
ไปไปอยู่รถ
ขายเกือบงามๆใช่ มันหากมีแต่บ่น้อยครับอย่างน้อยตะกี้ว่าสิเอาให้มีงามเนาะ งามเกิบ ไปนางบ่มีขาบ่ยาง
ได้แต่140อีหยัง เออมันเป็นของผู้
เมืองน้ำขายเมืองก็ได้
<laughs> เก็บเพิ่นว่าน้อยก็น้อยแล้วมารอบหน้าก็สิเอาให้เพิ่น ครูใช่ไหมคะ เอาไปทานไหมค่ะดูครูใช้ได้ไหมค่ะว่าสิ เอาไปทานซื้อๆ เอาบ่ให้ดอก
ไม่ค่าคุณได้อยู่นะ
120ก็ได้บ่120เนยรอบหน้า โอ้ตีนแม่ ไปลูกไป
อะไร
อะไรอ่ะ ไปไป ไปใช้ตะกอง มาเทียนมาเทียนจะกิน เอาเป็นคลิปหนาเด้อ เดี๋ยวนะสิคืออันใช้บ่อรถ